บรรยากาศ 4 โมงเย็น พอถึงหน้าหนาวเราก็จะมีถนนเส้น เขาเรียกอะไรอะ ทางลัด นี่เลย มีคนเดินไปแล้ว แสดงว่ามีใช้เส้นทางสกูตเตอร์เดินผ่าน ก็คือเดินตรงไปเลยข้างหน้า ใช้เวลาแค่ไม่มากอะ ไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงหมู่บ้าน ถ้าเดินอ้อมเดินตามถนนก็จะประมาณ ถ้าถนนเรียบๆแบบนี้ที่เขามากวาดหิมะแล้วประมาณนี้เนาะ ไม่มีรถสวนนะก็ประมาณ 10 นาทีถึง 10 ถึง 15 นาทีถึงหมู่บ้านข้างหน้าที่เป็นมืดๆอะ แต่พอดีช่วงนี้น่าจะมีสกูตเตอร์ผ่านก็เลยมีถนนอีกเส้นหนึ่งไว้สำหรับสัญจรไปมาที่แบบง่ายง่ายมากขึ้น แต่ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหลุมมีบ่อมีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้ามืดๆอย่างนี้ไม่อยากจะเสี่ยง ก็คือใช้เส้นทางปกติ ส่วนมากเป็นคนที่ออกกำลังกาย คนที่เขาเดินออกกำลังกายที่เดินเข้าป่าในช่วงหน้าหนาว ถ้ามีถนนทางลัดแบบนี้เขาจะใช้เส้นนี้ลัด แล้วก็จะมีสิงสา <laughs> สิงสา ไม่ใช่ลาสัตว์ มีแต่สิงสาลา <laughs> สิงสาลา มีกวางเดินเป็นเพื่อนตอนเช้า เห็นคนเดินอยู่เมื่อเช้าก็เห็นอยู่แต่ไม่กล้าเดินไปเพราะว่ากลัว กลัวว่าถ้าไปเจอหลุมเจออะไรมันจะไม่คุ้ม เอาทางเดินแบบปกติดีกว่า ก็คือถ้ามีรถมากวาดหิมะแล้วมันก็จะเรียบ แล้วก็เดินตามริมขอบๆได้แบบสบาย ไม่ต้องเดินแบบ เขาเรียกอะไรอะ เดินแบบเกร็งอะ เกร็งเท้าเดินแบบกลัวลื่นอย่างนี้ไม่ต้อง เพราะมันจะมีเศษหิมะที่เป็นน้ำแข็งแล้วที่เขากวาด มันจะเดินง่าย ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ไม่ใช่กินขนมนะ แต่เป็นกระดูกของคนเดิน <laughs> กระดูกของคนเดิน <laughs> ประมาณนี้ไหม บรรยากาศยามบ่ายๆมาฝากช่วงคนเลิกงานเนาะ 4 โมงกว่าๆ 4 โมงเย็นค่ะ 16 นาฬิกา บรรยากาศก็ประมาณนี้ แล้วแต่วันไหนท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าปิด วันนี้ก็รู้สึกจะปิดทั้งวัน ตั้งแต่ตื่นมาก็อย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย น่ะเห็นไหมเดินแป๊บเดียวจะถึงแล้ว เห็นดำๆมิบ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 ไปแล้วนั่นใกล้ถึงแล้วนั่น เส้นทางลัด แต่ไม่น่าจะปลอดภัย อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า ถ้าไม่เคยเดิน ถ้ายังไม่เคยเดินหรือว่ายังไม่มีใครบอกว่าเออเดินไปตรงนี้นะมันง่าย อย่าเพิ่งไป เพียงแค่เราเห็นเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าใคร คนในหมู่บ้านนี่แหละเขาเดินเขาชอบเดินที่เดินออกกำลังกายเขาจะเดินมีเส้นทางลัดเขาก็จะเดินลัดมา ข้ามมาถนนฝั่งนี้แล้วก็เข้าไปในป่า ถนนเข้าไปในป่าก็จะอยู่ระหว่างเนี้ย มันก็จะง่ายสำหรับเขาสะดวก เดินแบบ ใช้เวลาไม่เยอะ แต่ถ้าเดินตามถนนตอนนี้ก็โอเคอยู่เพราะว่าหิมะหยุดตก น่าจะเป็นวันไหนอะภายในอาทิตย์นี้แหละ แต่ไม่แน่นอนเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าพยากรณ์อากาศเริ่มจะไว้ใจไม่ได้แล้ว ต้องแบบ ดูวันต่อวันหรือว่าครึ่งวัน <laughs> ดูครึ่งวันประมาณนี้เลยเนาะบรรยากาศช่วงบ่าย 4 โมงเย็น 16 นาฬิกากว่าๆมาฝาก วันที่มีหมอกแบบท้องฟ้าไม่เปิดหนาตึ๊บเลย หมู่บ้านไม่เห็นแม้แต่แสงไฟมืดตื้อๆเอาความหนาวฝั่งยุโรปไปฝากความหนาวฝั่งเมืองร้อน ไปดูซิว่ามันจะผสมผสานกันออกมาเป็นแบบไหน <laughs> ปีนี้อากาศหนาวเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนทุกทั่วมุมโลก รู้สึกว่าอากาศปีนี้จะหนาวเป็นพิเศษ แล้วก็หนาวนาน ยิ่งบ้านเรายิ่งหนาวนาน จะสิ้นมกราแล้วยังมีอุณหภูมิที่แบบว่ายังลดต่ำอยู่10กว่านี่ถือว่าโอแบบสุดๆแล้วสำหรับบ้านเราเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวปกติไม่ถึง มีเป็นบางปีเท่านั้นแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะแบบ15 17 20อะไรประมาณนี้โอ้สุดยอด ได้เอาเสื้อกันหนาว <laughs> ออกมาใส่ ถึงเวลาได้ออกงานแล้ว ถึงเวลาได้ออกงานแล้วประมาณนี้เลยอะบรรยากาศเมืองในหมอกมาฝากจ้า